สวัสดีครับวันนี้ผมมาที่โรงเรียนวังตอสามัคคีนะครับในอำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับเพื่อที่จะมาแจกของร่วมกับพี่แมว แล้วก็ เพื่อนๆน้องๆทีมงานนะครับ ก็ด้านหลังเนี่ย น้องๆก็ เรามาถึงแล้วนะครับน้องๆก็มารอรับแจกกันอยู่ก็เตรียมข้าวเตรียมของกันอยู่เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในครับโรงเรียนนี้ห่างจากตัวเมืองพอสมควรเกือบถึงอุทยานแห่งชาติสักอย่างหนึ่งอันนี้จำไม่ได้จริงๆตะกี้ลืม ก็ก็ค่อนข้างจะไกลนะครับแต่เดี๋ยวนี่เป็นโรงเรียนแรกของวันนี้เดี๋ยวเราจะเข้าไปโรงเรียนที่สอง ก็คือหลังจากเสร็จจากโรงเรียนนี้แล้วนะครับเดี๋ยวเข้าไปดูบรรยากาศข้างในตอนที่แจกกันแล้วกัน
บ๊ายบาย
เข้าไปลึกกว่านี้อีก ก็ ไม่รู้จะพูดอะไรวะ <laughs> แค่นี้แล้วกันเดี๋ยวดูเดี๋ยวเราค่อยเข้าไปดูที่โรงเรียนกกเชียงแล้วกันครับ ตอนนี้เราถึงโรงเรียน บ้านกกเชียงแล้วนะครับ ก็ จากด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นตัวอาคารเรียนนะครับ เข้ามาค่อนข้างจะลึกหน่อย เป็นถนนลูกรังนะฮะ ประมาณ สามถึงเจ็ด โลได้ จากจากจากทางแยกที่เป็น เขาเรียกอะไรถนนลาดยางมะตอยนะฮะ แล้วก็โรงเรียนก็จะอยู่ค่อนข้างลึก อืม หลังเขา ทางเข้ามาก็เป็นลูกรังที่ไม่ค่อยจะสมบูรณ์เท่าไหร่ ลำบากอะฮะ แล้วก็มีมีห้วย มีน้ำผ่าตัดถนนอะไร เยอะอะครับ ค่อนข้างจะลำบาก โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูน้องๆข้างใน แล้วก็ดูการจัดเตรียมของที่จะบริจาคมอบให้กับน้องๆที่โรงเรียนกกเชียงนะครับ ไหนเอาออกมาให้พี่ดูหน่อยดิ ข้างในถุงมีอะไรมั่ง มีอะไรมั่ง ไหนหยิบมาดูดิ มีอะไรอีก ขนม มีแต่ขนมเนาะ คลิปนะผมหวังว่า เออเหมือนกับแบบ ถ้าทุกคนอ่ะได้ดูคลิปแล้วอะไรเงี้ย ก่อนที่จะจบคลิปเนี้ยผมอยากจะให้อยากจะขอแล้วกัน ให้ทุกคน ถ้าเป็นไปได้ก็อะไรที่มันเป็นส่วนส่วนที่เราไม่ได้ใช้แล้ว ส่วนเกินแต่มันมีประโยชน์เนี่ยให้ช่วยบริจาคมา ไม่ได้หมายถึงว่าต้องบริจาคมาทางผมทางพี่แมวหรือ หรือจะทางไหนก็ได้ครับ คือขอแค่ว่าของของที่ได้มาทั้งหมดนั้นอ่ะ ไอ้ที่มันมันไม่ว่ามันจะไร้ค่าหรือมันในสายตาของของคุณของใคร หรืออะไรก็แล้วแต่หากไม่ได้ใช้เนี่ยมันอาจจะมีค่าสำหรับน้องๆเขาเผื่อบางทีเนี่ยน้องๆเขาอาจจะใช้ได้ เอาเอามาใช้ประโยชน์ได้นะครับ ประมาณนั้น ก็หมดเลยละกันทั้งของกินของใช้อุปกรณ์การเรียน ถ้าใครอยากจะบริจาคก็ขอให้บริจาคเพื่อเติมเติมความสุขให้กับน้องๆให้เต็มนะครับ โอเค แค่นี้ครับ